ไอ้พูดมาได้ว่าคนตกนรกถ้าไปทำบุญกับวัดนั้นเนี่ยโอ้โหช่วยขึ้นมาจากนรกได้ เนี่ย มันเป็นขี้โม้ไหมมึงว่ากูเนี่ยว่าเป็นขี้โม้เลย ถ้ามึงช่วยขึ้นมาได้อ่ะ มึงทำไมไม่ช่วยมาทุกคนล่ะปิดแม่งเลยนรกอ่ะ ฮะ ทำไมต้องมาช่วยคนเดียวนะแต่คนที่มาทำดีกับมึงอ่ะ มันช่วยไม่ได้กรรมใครกรรมมันจะไปแทรกแซงกันได้หรือเนี่ย ฮะ เข้าใจไหม ใครทำยังไงมันก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น นี่ท่านสอนอย่างนี้ศาสนาพุทธ นะ ไอ้ชาวพุทธเราทุกวันนี้มันเป็นอะไรล่ะจริงไหม แล้วมันจะเข้าถึงศาสนาได้ยังไงล่ะมันก็นับถือศาสนาแต่ปาก นัตถิเมสรณังอัญญังบุตโธเมสรณังวรังอ่ะ ฮะข้าพเจ้าถวายชีวิตแก่พระพุทธ